ใช่ไหมทฤษฎีของบลูมที่ว่าเป็นเรื่องของความรู้ความจำความเข้าใจการนำไปใช้การวิเคราะห์การสังเคราะห์การประเมินคุณค่าเคยได้ยินไหม รู้ไหมทฤษฎีบลูมเนี่ยเป็นลักษณะของ macro theory มันใช้สำหรับทฤษฎีที่อยู่ในเฉพาะห้องเรียนในทฤษฎีที่กลุ่มเฉพาะ
ไลท์มันตรง
พอจะขยายผลไปสู่ชุมชนใหญ่ๆเนี่ยทฤษฎีตัวนี้ไม่ใช่ละเขาเรียกเป็น macro theory เป็นทฤษฎีย่อยหรือเป็นทฤษฎีเล็กที่ใช้สำหรับกลุ่มเฉพาะ ถ้าเป็นทฤษฎีที่ใหญ่เนี่ยเช่นทฤษฎีความขัดแย้งทางสังคม อันนี้เขาเรียกเป็น big
เขาบอกว่า
theory หรือเวลาเป็นลักษณะของ macro theory เนี่ยเป็นทฤษฎีที่ใช้ในภาพกว้าง
เขาบอกว่าเอเชียข้างล่าง
เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเอาทฤษฎีที่มาใช้ในงานวิจัยของเราเนี่ยคงต้องมองว่าทฤษฎีตัวนี้ มันเป็น micro theory หรือทฤษฎีนี้เป็น macro theory หรือทฤษฎีบางอย่างมันอยู่ระหว่างคร่อมกันนะฮะเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ middle theory หน่อย ทฤษฎีที่ใช้ในชุมชนไม่ใหญ่มากนัก แต่ว่าก็ใหญ่กว่าระดับห้องเรียน ใหญ่กว่าระดับที่เป็นระดับเฉพาะออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นทฤษฎีระดับกลางที่จะใช้ได้เพราะทฤษฎีระดับกลางมันก็มีหลายทฤษฎีนะ เช่นทฤษฎีเศรษฐกิจชุมชน ทฤษฎีเศรษฐกิจชุมชนเนี่ยเศรษฐกิจชุมชนเนี่ยไม่ใช่ทฤษฎีระดับประเทศ แล้วก็ไม่ใช่ทฤษฎีระดับห้องเรียน เป็นทฤษฎีระดับเฉพาะ ซึ่งมันกว้างขึ้นมากว่าทฤษฎีห้องเรียน แต่ว่ามันยังไปไม่ถึงระดับประเทศ เพราะฉะนั้นระดับของทฤษฎีที่จะมาใช้ในงานวิจัยแต่ละประเทศเนี่ยก็จะต่างกันด้วย อันนี้ต้องระวังเหมือนกันเวลาเราเลือกทฤษฎีมาใช้เนี่ย นะเห็นเห็นภาพไหมไม่ทราบมีใครอธิบายเรื่องระดับของทฤษฎีนี้ให้ฟังพอหรือเปล่าเนาะ แต่อยากอธิบายให้ฟังว่าทฤษฎีเองมันก็มีระดับของมันอยู่ ถึงคุณครูเองหรือคุณหมอเองหรือใครก็แล้วแต่มันก็มีระดับของมันอยู่นะ คุณหมอบางคนเนี่ยเก่งมาก นะแต่เขาเก่งเฉพาะด้านของเขาแล้วเก่งเฉพาะเรื่องนี้นะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าของคุณหมอคนที่เป็นเก่งนี่จะเก่งทุกอย่างนะต้องเข้าใจว่าเขาจะมีลักษณะเฉพาะของเขา มีคุณหมอกระแสชนะวงศ์พวกเราเคยได้ยินไหม อ่าคุณหมอกระแสชนะวงศ์เนี่ยคุณหมอบอกว่าตอนที่คุณหมอเขาได้รางวัลแมกไซไซเนี่ย โอ้คนไข้มาที่โรงพยาบาลชนที่ขอนแก่นเยอะมากเลย มีคนไข้คนหนึ่งมาถามบอกว่า ให้คุณหมอตรวจคุณหมอถามว่าเป็นอะไรมาเนี่ย เขาบอกอ้าวได้ข่าวว่าหมอเก่งไม่ใช่เหรอรางวัลอะไรไซไซเนี่ยหมอก็ตรวจดูสิผมเป็นอะไรอ้าว หมอบอกแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย อ้าวก็บอกหมอเก่งใช่ไหมได้รางวัลอะไรเงี้ยแต่ว่า หมอก็บอกว่าแกไปดูหรือเปล่าว่าแกได้รางวัลสาขาอะไรแกรางวัลสาขาพัฒนาชุมชนนะ ไม่ได้รางวัลสาขาการแพทย์ตอนนั้นน่ะแกมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนหลายเรื่องเช่นนโยบายการกำจัดหนูในนา ว่าทำยังไงที่มันไม่เป็นพาหะของแพร่แพร่เชื้อกาฬโรคอะไรเงี้ย นโยบายของการคุมกำเนิดประชากรที่อยู่ในชุมชนไม่ให้มากจนเกินไปนโยบายของสุขาภิบาลชุมชนต่างๆเนี่ยฉะนั้นที่แกรางวัลแมกไซไซเนี่ยคือรางวัลพัฒนาชุมชน สำหรับคนไข้ได้รับบัตรก็ใส่ๆอะไรก็ไม่รู้แหละหมอก็ตรวจแล้วกันหมอ ตอนนี้วิธีการของคุณหมอเวลาเขาเข้าถึงชุมชนเนี่ยเขาพยายามจะใช้ภาษาที่ชุมชนใช้ไง คุณหมอมาบรรยายที่หอประชุมโรงเรียนโพธิ์ศรีเนี่ยผมก็นั่งฟังอยู่ผมว่าคุณหมอบอกว่า โอ้ยเวลาคุณหมอไปอยู่โรงพยาบาลนะเวลาตรวจชาวบ้านเขาไม่ค่อยเชื่อเพราะอะไรใช้ศัพท์ไม่รู้เรื่องอ่ะ อย่างสมมติว่าตรวจว่าเป็นโรคโลหิตจาง นะ หมอเขาก็ตรวจบอกว่านี่คุณยายคุณยายเป็นโรคโลหิตจางนะ ยายบอกไม่จางอ่าดูได้เลยสีแดงชัดเจนเลยไม่เชื่อคุณหมอก็ตรวจอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้คุณหมอก็พยายามศึกษาดูว่าในชุมชนเนี่ยเขาใช้คำแบบไหนกัน คุณหมอก็บอกคุณยายคุณยายเป็นโรคกระษัยเลือดนะโอ้โหคุณยายบอกโอ้โหหมอเก่งมากเลยหมอมันตรวจมากี่คนกี่คนแล้วมันจะบอกฉันเป็นโลหิตจางมีคุณหมอคนแรกเนี่ยที่วินิจฉัยโรคฉันถูกว่าฉันมีกระษัยเลือด <laughs> จริงๆคือโลหิตจางนั่นแหละแล้วคุณหมอก็ให้ยาแบบเดียวกันแต่ความที่รู้สึกคนไข้ก็มีความรู้สึกว่าเออแหมตรวจถูกกับโรคแล้วที่เขาเขารู้สึกว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆให้ยาเขาก็เต็มใจกินยาอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> คือมันแต่แต่มันสื่อตรงกับที่เขาเขารับรู้ได้ไงแต่ที่จะสื่อไปตรงที่อะไรศัพท์วิชาการอะไรมากมายก่ายกองอะไรเขาไม่รับรู้หรอกรับรู้ไม่ได้เขาใหญ่ ผมเองเหมือนกันจบปริญญาเอกเวลาไปคุยกับแม่เนี่ย ผมต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่าแม่เขาไม่ไม่ได้เรียนจบปริญญาเอกเพราะนั้นแม่เขาไม่รู้หรอกต้องระวังระวังเหมือนกันว่าเอ๊ะที่เราพูดพูดนี่แม่เขารู้เรื่องกับเราหรือเปล่าบางทีเราก็นั่งพยักหน้ากันเกรงใจเขา <laughs> บางทีพอหลังๆก็จะถามว่าลูกพูดอะไรอ่ะแม่ฟังไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็ผมไปบรรยายที่เนี่ย วิทยาลัยการปกครองที่ตรงบางละมุงเนี่ย ผมบอกว่าการทำวิจัยเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากการที่เราหาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับวรรณกรรม ก็มีคนถามมานั่งเนี่ยก็ถามว่าอาจารย์ ทำไมล่ะผมจะทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของระบบสารบรรณ ผมจะต้องไปอ่านพระอภัยมณี เราก็ถามว่าเราคุณไปอ่านพระอภัยมณีทำไม <laughs> เราก็งงตามมาด้วยใช่ไหมเขาบอกก็อาจารย์บอกไงต้องไปอ่านวรรณกรรมไปอ่านบางที
วรรณกรรมไทย
อะไรเงี้ยผมบอกว่าอ๋อเขาเข้าใจวรรณกรรมที่แตกต่างกับพวกเราเข้าใจ วรรณกรรมของเราเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เป็นทฤษฎีเป็นหลักการเป็นแนวคิดเป็นงานวิจัยอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าของเขามองว่าวรรณกรรมคือวรรณคดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยมองเป็นคนละแบบกับเราไง
วรรณกรรมไทย
ใช่ไหมล่ะวรรณกรรมคือวรรณคดีจริงๆแล้ววรรณกรรมคืออะไรอ่ะถามให้พวกเราถามง่ายๆเลย อ่าภาษาอังกฤษใช้ literature review literature review คืออะไร
รีวิวงานที่เขาเคยทำมาเกี่ยวกับเรื่อง
review แปลว่าทบทวนนะ อ่าถามลองลองตัดคำว่า review ออกดิคำเหลือ literature อย่างเดียวแปลว่าอะไร วรรณกรรมคืออะไร
วรรณกรรมก็คืองาน ที่ บท
อะไรก็ได้
งานวิจัยที่
นะ
ที่ทำมา
เราให้ค่ามันสูงส่งมากเลยจริงๆวรรณกรรมที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรก็ได้ฮะที่คนเราคิดขึ้นมาแล้วเสนอให้คนอื่นรับรู้ได้เป็นวรรณกรรมทั้งสิ้นอ่ะเช่นฉันไม่ชอบหน้ามันฉันด่ามันคำด่าก็เป็นวรรณกรรมใช่ไหมฉันไม่ชอบหน้ามันฉันคิดไงว่าฉันไม่ชอบมันแล้วฉันแสดงออกให้คนอื่นรู้ว่าฉันไม่ชอบมัน แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับวิจัยเราก็เลยเอามาใช้ไง ไม่ชอบหน้ามันแลบลิ้นใส่มันเป็นพฤติกรรมที่เป็นวรรณกรรมแสดงอย่างในรูปของของกริยาท่าทาง เพลงก็เป็นวรรณกรรมบันทึกแผ่นเสียงเขามีความสุนทรีต้องการให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเขาคิดยังไงเขามีความรู้สึกยังไงขณะนั้นออกมานะจริงๆแล้วสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นมาแล้วสื่อให้คนอื่นเขารับรู้ได้ด้วยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นวรรณกรรมทั้งนั้นแหละ นะเรารู้ว่าเราชอบเขาทำยังไงนั่งสบตาจ้องตาเอออะไรเงี้ยเขารับรู้ไหมว่าเรากำลังสื่อว่า <laughs> เรากำลังสนใจเขาอย่างเงี้ยถ้าเขารับรู้ได้เข้าใจได้เป็นวรรณกรรมนะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อเขารับรู้ไม่ได้เข้าใจไม่ได้เนี่ย คนอาจจะมีความรู้สึกว่าเขากำลังแสดงอะไรบางอย่างออกมาซึ่งมันก็เป็นวรรณกรรมที่คลุมเครือ ใช่ไหมเหมือนกับวรรณกรรมที่คลุมเครือจริงๆแล้วผมชอบคำของอาจารย์ไพรัตน์ดรไพรัตน์เรานี่แหละแกไปบรรยายที่ ราชภัฏนครราชสีมา แล้วพอดีมี เพื่อนที่อยู่ราชภัฏนครราชสีมาเล่าให้ฟังบอกอาจารย์ไพรัตน์ก็บรรยายเรื่องวรรณกรรมง่ายมากเลย วรรณกรรมก็คือการที่เราศึกษาวรรณกรรมเราดูที่เรียกว่าทบทวนวรรณกรรมนะ ก็คือการเราหาร่องรอยอะ ว่าเรื่องที่เราจะทำทำนองนี้มีใครก็ทำอะไรไว้บ้าง จบ หาร่องรอยว่ามันมีอะไรบ้าง ง่ายไหม จะได้รู้ว่าเวลาเราทำเนี่ยอันไหนที่เขาทำไว้ดีเราจะได้มาเป็นแบบอย่างไหนทำไม่ดีจะได้หลีกเลี่ยง ง่ายมากเลยแต่บรรยายจบ ตั้งหลายชั่วโมงจบภายในห้านาที เนี่ยอย่างเนี้ยระดับเนี้ยแสดงว่าความรู้ของเขาตกผลึกเลย ตกผลึกมาเนี่ยต้องสามารถจะพูดอะไรที่มันยากๆเนี่ยให้มันสามารถเข้าใจได้ภายในเวลาแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้นี่อันนี้นี่คือเวลา เรียกว่าอาจารย์ที่เขาชำนาญเนี่ยไม่ชำนาญจะ อธิบายเนี่ยความต่างมันมีนะ อาจารย์ที่ที่เขาชำนาญเนี่ยเขาอธิบายนิดเดียวใช้คำไม่กี่คำแต่มันคลุมประเด็นทั้งหมดเลย อาจารย์ที่ประเภทไม่รู้จะอธิบายยังไงนี่โอ้โหว่ากันยังน้ำขึ้นแควแล้วจับสาระไม่ได้ เยอะมากนะครับ โอเคนะอันนี้ก็อันนี้เล่าให้ฟังว่าไว้วิธีการ ผมชอบอาจารย์ไพรัตน์ที่เขาเขาสรุปคำง่ายๆเนี่ย การเราทบทวนวรรณกรรมทบทวนวรรณกรรมนะที่ว่ารีวิวเนี่ยมันก็คือการหาร่องรอยว่ามีใครก็ทำอะไรกับเรื่องที่เราจะทำทำนองนี้บ้าง วรรณกรรมไม่ได้มีอะไรสูงส่งใหญ่โตไม่ต้องเป็นวรรณคดีก็ได้สิ่งที่มนุษย์คิดแล้วก็แสดงให้คนอื่นเขารับรู้ในรูปแบบต่างๆคนอื่นเข้าใจได้ว่าเรากำลังเขียนอะไรหรือเราต้องการเสนอความคิดอะไรออกไป แค่นี้นะครับ ง่ายละ ที่จริงแล้วไปมาแล้วเรียนวิจัยนี่สักห้านาทีก็จบแล้ว